สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้มาฟังคดีโหดๆอีกคดีหนึ่งค่ะ คดีนี้แม้จะเกิดขึ้นนานแล้วอาจจะไม่ใช่คดีใหม่ แต่ป้าอุ้มเห็นว่ามันเป็นเคสที่น่าสนใจและอยากเอามาเล่าให้ FC บางท่านที่อาจจะยังไม่เคยฟังได้ลองฟังเรื่องนี้ดูนะคะ เริ่มเรื่อง เดี๋ยวเรามารู้จักกับสามีภรรยาคู่หนึ่งกันก่อนนะคะ ฝ่ายภรรยาชื่อว่าเบียงก้า รูดอฟ คลิเมอร์ไลน์และสามีชื่อว่าลอเรนซ์ แลรี่ รูดอฟ ทั้งคู่แต่งงานแล้วก็ใช้ชีวิตร่วมกันมายาวนานถึง 34 ปีแล้วค่ะ โดยก่อนหน้านั้นทั้งคู่เนี่ยพบกันแล้วก็รักกันในขณะที่ทั้งคู่ยังเป็นนักศึกษาเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยในฟิสเบิร์ก ตอนนั้นแลรี่เข้าเรียนที่โรงเรียนทันตแพทย์ค่ะ ในขณะนั้นความสัมพันธ์ที่ราบรื่นความรักที่หวานชื่นทำให้ทั้งคู่เนี่ยแต่งงานกัน หลังจากแลรี่แต่งงานกับเบียงก้าแล้วเขาก็เปิดคลินิกทันตกรรมของตัวเองขึ้นมาค่ะ และเขาก็ประสบความสำเร็จในอาชีพการงานของเขาเป็นอย่างมากด้วย คลินิกของเขาชื่อว่า Three Rivers Dental เมื่อกิจการธุรกิจของแลรี่เจริญรุ่งเรืองมากขึ้น คนไข้ให้ความเชื่อถือและมาใช้บริการมากขึ้น เขาก็ได้ขยายธุรกิจออกไปอีก 3 สาขาค่ะ จนกลายเป็นคลินิกที่ประสบความสำเร็จทั้ง 4 แห่ง ซึ่งคลินิกของเขาเนี่ยเปิดดำเนินการกระจายอยู่ทั่วๆไปบริเวณในเขตเมืองฟิสเบิร์กค่ะ เขากลายเป็นทันตแพทย์ผู้มั่งคั่งผู้ก่อตั้งอาณาจักรทันตกรรมมูลค่าหลายล้านเหรียญ ส่วนเบียงก้าภรรยาของเขานั้นเธอยังคงทำหน้าที่ดูแลลูกๆทั้งสองคนของทั้งคู่ค่ะ คือลูกชายเนี่ยชื่อว่าจูเลียนนะคะ และลูกสาวชื่อว่าอานาเบียงก้า เบียงก้าผู้เป็นแม่นั้นเป็นผู้หญิงที่น่าภาคภูมิใจค่ะ เธอเป็นคนดีแล้วก็เธอมักจะเอาใจใส่ผู้อื่นอยู่เสมอ เพื่อนของเธอเล่าว่าตอนที่เธอแต่งงานเนี่ย เธอต้องการให้การแต่งงานของเธอและสามีได้เป็นแบบอย่างที่ดีที่ทุกคนมองแล้วพูดว่าฉันอยากมีความสัมพันธ์แบบนั้นบ้าง ทั้งคู่สามีภรรยานั้นพบว่ามีสิ่งหนึ่งที่ทั้งคู่เนี่ยชอบแล้วก็หลงไหลเหมือนๆกันค่ะ นั่นก็คือการล่าสัตว์ทั้งคู่เนี่ยเป็นนักล่าสัตว์ตัวยงทีเดียวนะคะ พวกเขาจะเดินทางไปแซมเบียเพื่อล่าสัตว์ใหญ่ที่อุทยานแห่งชาติคาฟูเอค่ะ ซึ่งพวกเขาไปที่นั่นเป็นประจำนะคะ ทำให้พวกเขาเนี่ยต้องสร้างกระท่อมอยู่ที่ริมแม่น้ำ กระท่อมนั้นสร้างไว้เพื่อเป็นที่พักของทั้งสามีภรรยาเวลาที่ทั้งคู่เนี่ยมาออกทริปล่าสัตว์ที่นั่นค่ะ ส่วนชีวิตประจำวันของครอบครัวนั้นในขณะที่สามีทำแต่งงาน ส่วนภรรยาก็จะทำหน้าที่ดูแลลูกๆของพวกเขาเป็นอย่างดี นั่นทำให้เธอเนี่ยมีความใกล้ชิด มีความสนิทสนมกับลูกๆมากกว่าผู้เป็นพ่อนะคะ ชีวิตคู่ของเธอแล้วก็สามีเนี่ยจากบุคคลภายนอกที่มองเข้าไปเนี่ยก็ดูเป็นคู่ที่น่าอิจฉาค่ะ เธอและสามีก็ใช้ชีวิตคู่เหมือนๆคนอื่นๆทั่วๆไปนะคะ อาจจะมี หวานชื่นบ้าง มีทะเลาะเบาะแว้งกันบ้าง จนกระทั่งทริปล่าสัตว์ที่ทั้งคู่โปรดปรานเนี่ยก็เวียนมาถึงอีกรอบนะคะ ทริปนี้เป็นทริปที่ไม่มีใครเคยคาดคิดมาก่อนค่ะว่าทริปนี้จะเป็นทริปสุดท้าย และเบียงก้าจะไม่มีโอกาสได้กลับมาพบหน้าลูกๆของเธออีกตลอดกาลเลยค่ะ ตอนนั้นเบียงก้าแล้วก็สามีเนี่ยก็ได้เดินทางไปที่แซมเบียค่ะ ในช่วงปลายเดือนกันยายนปี 2016 โดยจุดประสงค์ของการไปล่าสัตว์ครั้งนี้แลรี่ต้องการเอาใจภรรยาของเขาค่ะ เพราะว่าเขารู้ว่าเธอนั้นชื่นชอบการล่าสัตว์ใหญ่มากๆ ซึ่งก็เป็นเช่นเดียวกับเขานะคะ เขานั้นก็เป็นนักล่าสัตว์ใหญ่ตัวยงเลยค่ะ และทริปนี้เขาเชื่อว่าเธอน่าจะมีโอกาสที่จะล่าเสือดาวได้สักตัว เมื่อเดินทางไปถึงที่นั่นแล้วก็ทุกอย่างพร้อมเนี่ยทั้งคู่ก็เตรียมตัวออกจากค่ายค่ะ ไปล่าสัตว์ในเขตวนอุทยานแห่งชาติคาฟูเอ เบียงก้านั้นเธอเป็นนักล่าสัตว์ที่เก่งค่ะ เธอยิงปืนเก่ง เธอใช้ปืนเก่ง เธอใช้ปืนได้เก่ง แล้วก็ชำนาญไม่แพ้ผู้ชายส่วนใหญ่เลยทีเดียว หรืออาจจะดีกว่าผู้ชายบางคนด้วยซ้ำ แต่หลังจากทริปล่าสัตว์นี้ผ่านไปเกือบ2สัปดาห์ นับว่าเป็นโชคดีของเสือดาวนะคะ พวกเขาไม่พบตัวมัน แล้วก็ไม่สามารถที่จะล่าตัวมันได้สักตัว และเมื่อครบกำหนดที่จะต้องเดินทางกลับบ้าน ทั้งคู่ก็เตรียมตัวเดินทางกลับสหรัฐอเมริกาค่ะ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยทั้งคู่มีกำหนดนัดหมายที่จะต้องเข้าร่วมงานแต่งงานของสมาชิกในครอบครัวนะคะ ซึ่งรายละเอียดในข่าวก็ไม่ได้บอกว่าสมาชิกฝ่ายไหนนะคะ แต่ในระหว่างที่ทั้งคู่กำลังเตรียมตัวนั่นเอง ตอนนั้นเป็นเช้าวันที่ 11 ตุลาคมปี 2016 ค่ะ ขณะที่พวกเขากำลังเตรียมตัวเดินทางที่จะไปสนามบิน เจ้าหน้าที่ของอุทยานแห่งชาติคนหนึ่งที่มีชื่อว่าสเปนเซอร์ คาโคมา ก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้น ตอนนั้นเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติคาฟูเอเนี่ยที่ชื่อสเปนเซอร์คนนี้ตอนนั้นเขาอยู่ใกล้ๆกับที่พักของสามีภรรยาคู่นี้ค่ะ เขาจึงรีบวิ่งไปที่ห้องพักของทั้งคู่ได้รวดเร็วภายในเวลาเพียงแค่ 15 วินาทีหลังจากได้ยินเสียงปืน เขาบอกว่าเมื่อเขาเข้าไปในกระท่อมเขาก็เห็นเบียงก้านอนจมกองเลือดอยู่ที่พื้น แล้วก็พบว่าแลรี่รูดอฟสามีของเธอนั้นอยู่ใกล้ๆกับร่างภรรยาของเขาค่ะ ดูสีหน้าของแลรี่นั้นดูเขาตกใจมากค่ะ แลรี่บอกกับคาโกมาว่าภรรยาของเขามีเลือดออก ตอนนั้นคาโกมาเห็นว่าเธอนอนหงายอยู่บนพื้นนะคะ แล้วก็มีบาดแผลจากปืนลูกซองอยู่ที่ใกล้ๆหัวใจค่ะ และใกล้ๆกันนั้นก็มีปืนลูกซองของเธอวางอยู่บนพื้น เบียงก้าถูกยิงที่หน้าอกด้วยปืนลูกซองบราวนิงของเธอเอง แลรี่เนี่ยร้องไห้แล้วก็ถามคาโกมาว่าเขาจะบอกกับลูกๆเขายังไงดี ขณะที่ตอนนั้นเนี่ยเขาทรุดตัวลงคุกเข่าร้องไห้คร่ำครวญอยู่เหนือร่างของภรรยาของเขานะคะ ต่อมาแลรี่ได้บอกกับคาโคมาแล้วก็กอดฟรีเนโคเบซึ่งเป็นผู้จัดการค่ายนะคะ รวมถึงได้บอกกับตำรวจท้องถิ่นที่เดินทางเข้ามาตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุหลังจากได้รับแจ้งค่ะ เขาได้เล่าให้ทุกคนฟังว่าตอนที่เกิดเหตุนั้นนะเขาอยู่ในห้องน้ำและเขาได้ยินเสียงปืนขณะที่เขากำลังอาบน้ำอยู่ เขาจึงรีบออกมาจากห้องน้ำแล้วก็พบว่าภรรยาของเขานั้นเธอนอนอยู่บนพื้นห้องแล้วก็มีเลือดไหลออกมาจากหน้าอก ในตอนแรกเนี่ยเขาคิดว่าเบียงก้านั้นอาจจะจบชีวิตของตัวเองนะคะ เพราะว่าเขาและเธอก็เคยมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันบ้าง แต่ในเวลาต่อมาแลรี่ก็บอกว่าเขาคิดว่าเธอคงจะทำปืนลั่นมากกว่า ไม่น่าจะเป็นการจงใจฆ่าตัวตาย เขาเชื่อว่านั่นเป็นอุบัติเหตุ ขณะที่เธอกำลังพยายามเก็บอาวุธปืนลูกซองนั้นเข้าไปในซองเก็บปืน หรือว่ากระเป๋าเก็บปืนนะคะ เขาสงสัยว่าปืนลูกซองนั้นคงมีกระสุนที่ถูกลืมทิ้งไว้ จากการล่าสัตว์เมื่อวันก่อน เธอคงลืม จึงไม่ได้นำกระสุนออกมาก่อน ก่อนที่จะเก็บปืนเข้าไปในซองนั้น และนั่นอาจจะทำให้มือของเธอเนี่ยไปสัมผัสโดนไกปืนทำให้ปืนลั่น ต่อมาร่างของเบียงก้านั้นถูกนำไปยังลูซากาเมืองหลวงของแซมเบียค่ะ ซึ่งอยู่ห่างจากกระท่อมล่าสัตว์ของทั้งคู่ไปประมาณ 4 ชั่วโมงนะคะ เพื่อทำการชันสูตรพลิกศพ แต่ว่าแลรี่ผู้เป็นสามีนั้นยืนกรานกับเจ้าหน้าที่ว่าภรรยาของเขาเนี่ยนับถือคาทอลิก และเคร่งศาสนามากๆ ดังนั้นร่างของเธอจะต้องถูกเผาโดยเร็ว เมื่อเจ้าหน้าที่แซมเบียแจ้งไปยังเจ้าหน้าที่สถานทูตของสหรัฐ เจ้าหน้าที่สถานทูตจึงตัดสินใจเดินทางไปที่บ้านที่ตั้งศพ เพื่อทำการสืบสวนลับๆค่ะ ในตอนแรกเนี่ยแลรี่ไม่รู้เลยว่าเจ้าหน้าที่จากกงสุลคนดังกล่าวเนี่ยได้ตรวจร่างกายของเบียงก้า โดยวัดบาดแผลจากปืนลูกซอง แล้วก็ถ่ายภาพร่างของเธอเก็บไว้ ก่อนที่ร่างของเธอจะถูกเผา แต่เมื่อเขารู้ว่าเจ้าหน้าที่สถานกงสุลเนี่ยถ่ายรูปภรรยาของเขา แล้วก็ยังดูบาดแผลของเบียงก้า หัวหน้ากงสุลบอกว่าตอนนั้นน่ะแลรี่ถึงกับโกรธมากทีเดียวค่ะ ที่เขาไปดูศพของเบียงก้าและถ่ายรูปเธอไว้ แต่เมื่อเจ้าหน้าที่ของแซมเบียชันสูตรเสร็จเรียบร้อยร่างของเธอก็ถูกเผาทันทีค่ะ หลังร่างของเธอถูกเผาแลรี่ก็เดินทางออกจากแอฟริกาภายในเวลาไม่ถึง1สัปดาห์ต่อมาเลยด้วยซ้ำ โดยตอนนั้นเขาไม่ได้บอกลูกๆของเขานะคะ ถึงชะตากรรมของผู้เป็นแม่ ลูกๆมาทราบภายหลังตอนที่เขาเดินทางกลับไปถึงบ้านแล้วนะคะตำรวจแซมเบียสรุปคดีว่าเบียงก้าเสียชีวิตหลังจากอาวุธลั่นโดยไม่ได้ตั้งใจ แม้ว่าเจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายของแซมเบียจะตัดสินว่าการเสียชีวิตของเธอเนี่ยเป็นอุบัติเหตุทำปืนลั่นโดยที่เธอไม่ได้ตั้งใจ แต่เจ้าหน้าที่รัฐบาลกลางสหรัฐ ไม่เชื่อการสรุปคำตัดสินคดีของเจ้าหน้าที่ตำรวจแซมเบียค่ะ ส่วนแลรี่นั้นเมื่อกลับมาถึงสหรัฐอเมริกาภายในเวลาเพียง1เดือน เขาก็เริ่มยื่นคำร้องเกี่ยวกับเงินกรมธรรม์ประกันชีวิตของภรรยาของเขานะคะ และเขาก็ได้รับเงินจากกรมธรรม์ประกันชีวิตของภรรยามูลค่ารวม 4.8 ล้านเหรียญสหรัฐค่ะ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 160 กว่าล้านบาทไทยนะคะ และเขาก็กลับมาบริหารคลินิกทันตกรรมของเขาต่อค่ะ ตอนนั้นเนื่องจากเขามีอายุมากแล้วนะคะ เขาจึงบริหารคลินิกจากที่บ้านของเขาค่ะ ซึ่งบ้านของเขาอยู่ในเมืองฟีนิกซ์ แต่ว่าคลินิกเนี่ยอยู่ที่เมืองฟิชเบิร์ก บ้านของเขาเป็นบ้านที่หรูหราที่เขาและเบียงก้าร่วมกันสร้างไว้ ตอนนั้นพนักงานในคลินิกของเขาทุกคนได้รับคำสั่งว่าห้ามพูดถึงเรื่องการเสียชีวิตของภรรยาของเขาโดยเด็ดขาด และก็ดูเหมือนว่าชีวิตของแรรี่ยังคงดำเนินต่อไปตามปกติค่ะ แต่ก็มีบางคนที่รู้จักคู่สามีภรรยาคู่นี้ดี และเธอไม่เชื่อว่าการเสียชีวิตของภรรยาของเขาจะเป็นอุบัติเหตุ และต่อมาเพียงไม่กี่เดือนหลังจากที่เบียงก้าถูกยิงเสียชีวิตนะคะ ลอรี่ มิลลิลอน คู่รักหรือว่าชู้รักของแลรี่ อย่าจำสับสนนะคะ ลอรี่นี่คือชู้รัก แลรี่นี่คือสามีของเบียงก้า ชื่ออาจจะคล้ายๆกันหน่อย ตอนนั้นลอรี่ก็ได้ย้ายเข้าไปอยู่กับแลรี่ เธอย้ายเข้ามาอยู่กับเขาที่บ้านพักของเขาในเมืองฟีนิกซ์ เรื่องราวของเขาอาจจะจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ หากไม่มีเพื่อนๆของเบียงก้าที่ชื่อว่าแอนนากริมลี่ เธอทนเก็บความสงสัยในใจต่อไปไม่ได้ เธอจึงได้ยื่นคำร้องเรียนทางอาญาต่อ FBI ค่ะ โดยแอนนาเพื่อนของเบียงก้าคนนี้ เธอทราบว่าร่างของเบียงก้านั้นถูกเผาไปแล้ว เธอก็ได้มีการตั้งข้อสังเกต เพราะเธอเชื่อว่าการเผาศพนั้นขัดกับความต้องการของเบียงก้า เพราะว่าเบียงก้านั้นเป็นคาทอลิกที่เคร่งครัด ซึ่งพิธีกรรมของชาวแคทอลิกที่เคร่งครัดนั้นมักจะต้องฝังศพนะคะ ไม่ใช่เผาศพ และนอกจากนั้นแอนนาผู้นี้เธอรู้ตื้นลึกหนาบางในชีวิตครอบครัวของเบียงก้าแล้วก็แลรี่เป็นอย่างดีค่ะ เพราะว่านอกจากเธอจะเป็นเพื่อนของเบียงก้าแล้ว เธอยังเป็นอดีตผู้จัดการสำนักงานทันตกรรมของแลรี่อีกด้วย เธอเคยทำงานกับเขามาก่อน และเธอบอกว่าทุกคนในที่ทำงานเนี่ยรู้กันมานานแล้วว่าแลรี่นั้นเขาเป็นคนที่มีอารมณ์ฉุนเฉียว และนอกจากนั้นเขายังมีความสัมพันธ์ชู้สาวกับลอรี่มิลลิลอน ซึ่งตอนแรกเนี่ยลอรี่ก็เป็นเพียงพนักงานธรรมดาคนหนึ่งในคลินิกทันตกรรมของเขา แต่ภายหลังเธอก็ได้เลื่อนขั้นเป็นผู้บริหารคนหนึ่งของคลินิกนะคะ ตัวลอรี่มิลลิลอนเองนั้นเคยเล่าให้แอนนากริมลี่ฟังเมื่อตอนที่เธอยังทำงานอยู่ในตำแหน่งผู้จัดการคลินิกของแลรี่ โดยลอรี่ได้เล่าถึงเรื่องความสัมพันธ์ชู้สาวระหว่างเธอแล้วก็แลรี่ให้กับแอนนาฟัง และนอกจากนั้นลอรี่เนี่ยยังสารภาพว่าเธอและแลรี่มีแผนที่จะย้ายออกไปอยู่ด้วยกันพร้อมกับเงินสดจำนวนมากที่ได้รับจากธุรกิจทันตกรรมนี้ และตามคำบอกเล่าของแอนนากริมลี่อดีตผู้จัดการเนี่ยยังได้เล่าต่อไปอีกว่าลอรี่มิลลิลอนนั้นยังได้บอกเธอด้วยว่าตัวลอรี่เองนั้นเธอได้ยื่นกำหนดเส้นตายให้กับแลรี่เพื่อให้เขายุติการแต่งงานของเขากับเบียงก้า โดยเขาต้องกำจัดเบียงก้าออกจากชีวิตสมรสไปให้ได้ภายใน1ปี นั่นคือสิ่งที่เธอกำหนดเส้นตายให้เขาเป็นเวลา1ปี แอนนากริมลี่จึงได้ฉุกคิดขึ้นได้ว่า หรือว่าเบียงก้าเนี่ยจะเสียชีวิตตามกำหนดกรอบระยะเวลาที่ลอรี่ได้ยื่นไว้กับแลรี่ แต่ว่าตอนที่เกิดเหตุนั้นแอนนาเธอไม่ได้อาศัยอยู่ในฟิชเบิร์กนะคะ หลังจากเธอลาออกจากคลินิกเธอก็ไปทำงานแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ในลาสเวกัส แล้วก็ไม่ได้มีส่วนร่วม ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียใดๆกับคลินิกทันตกรรมอีก หลังจากเธอออกจากที่นั่นแล้ว แต่ว่าเธอก็ยังคงเก็บความสงสัยเกี่ยวกับเรื่องนี้มานาน เธอสงสัยไม่หาย จึงได้โทรไปแจ้ง FBI แล้วก็บอกว่าจะต้องมีใครสักคนตรวจสอบเรื่องนี้ ตอนที่แอนนากริมลี่โทรไปแจ้งกับ FBI นั้นน่ะ เธอก็ต้องตกใจมากเมื่อรู้ว่าไม่ใช่เธอคนเดียวค่ะที่สงสัยเรื่องการเสียชีวิตของเบียงก้า เพราะยังมีคนอื่นที่สงสัยแล้วก็โทรไปหาเจ้าหน้าที่สอบสวนของรัฐบาลกลาง ซึ่งคนนั้นก็คือเพื่อนสนิทคนหนึ่งของเบียงก้านะคะ ที่ได้โทรไปติดต่อกับ FBI เพื่อแจ้งเบาะแสความสงสัยของเธอเช่นกัน เพราะว่าเพื่อนสนิทของเบียงก้าคนนี้เธอมั่นใจว่าเบียงก้าคงไม่อยากให้มีการเผาศพเธอตามที่แรรี่อ้าง และเธอยังได้บอกกับเจ้าหน้าที่ FBI ว่าแลรี่รูดอฟนั้นมีความสัมพันธ์นอกสมรส และเคยใช้คำพูดรุนแรงกับภรรยาในอดีต และคู่สามีภรรยาคู่นี้ยังทะเลาะกันเรื่องเงินอีกด้วย เพื่อนคนนี้ยังบอกกับเจ้าหน้าที่ FBI อีกว่าแลรี่จะไม่มีวันหย่ากับภรรยาของเขาอย่างเด็ดขาด เพราะว่าเขาไม่อยากเสียเงินก้อนโตให้กับเบียงก้า และเบียงก้าเองก็ไม่มีวันที่จะหย่ากับเขา เพราะว่าเธอนับถือศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกที่เคร่งครัด ชาวคาทอลิกเชื่อว่ามีเพียงความตายเท่านั้นที่สามารถแยกสามีและภรรยาออกจากกันได้ จะไม่มีการหย่าร้างทางกฎหมายใดๆ ซึ่งคนที่เคร่งมากๆเนี่ยจะเชื่อแบบนี้นะคะ ส่วนคนที่ไม่เคร่งครัดนักก็อาจจะหย่าร้างกันตามกระบวนการกฎหมายได้ เมื่อเจ้าหน้าที่ทราบข้อมูลดังนั้น เจ้าหน้าที่จากรัฐบาลกลางหรือว่า FBI จึงเดินทางไปยังแซมเบียค่ะ และเริ่มการสืบสวนคดีการเสียชีวิตของเบียงกาซึ่งความจริงแล้วก่อนหน้านั้นเจ้าหน้าที่ FBI ก็มีข้อสงสัยต่อแลรี่มาก่อนนะคะ ทั้งในเรื่องเงินชดเชยประกันชีวิตจำนวนมากของภรรยาที่เสียชีวิตที่แลรี่ดูเหมือนจะรีบเร่งดำเนินการ แล้วก็ยังมีเรื่องแฟนสาวคนใหม่ หรือว่าชู้รักของแลรี่เนี่ยที่ได้รีบย้ายเข้าไปอยู่ข้างกายของเขา หลังจากภรรยาคนแรกเสียชีวิตไปได้ไม่นานด้วย เมื่อเจ้าหน้าที่ไปทำการสืบสวนสอบสวนยังสถานที่เกิดเหตุเนี่ย เจ้าหน้าที่ก็พบอีกว่าผู้ที่อยู่ในที่เกิดเหตุตอนที่เธอเสียชีวิตนั้น ได้ตั้งข้อสังเกตว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่ดูผิดปกติมากๆ ชายคนนั้นก็คือสเปนเซอร์คาโกมาค่ะ ชายที่วิ่งไปยังห้องของแลรี่และก็เบียงก้าภายในเวลาเพียงแค่ 15 วินาที หลังจากได้ยินเสียงปืน เขาบอกว่า ถึงแม้ว่าแลรี่จะบอกกับเขาว่ากำลังอาบน้ำอยู่ตอนที่ภรรยาของเขาทำปืนลั่น แต่เมื่อเขาวิ่งเข้าไปในห้องนั้นกลับพบว่าแลรี่นั้นสวมเสื้อผ้าอยู่ครบชุดทีเดียวค่ะ เขาใส่เสื้อผ้าได้ทุกอย่างไวขนาดนั้นเลยเหรอ ทั้งรองเท้า เสื้อยืด กางเกงยีน รวมถึงเข็มขัดด้วยเต็มยศทีเดียว ภายในเวลาเพียงแค่ 15 วินาที คาโกมาเล่าว่าสำหรับเขาแล้วนั่นเป็นเหมือนเรื่องที่เป็นปริศนาเลยทีเดียว นอกจากนี้คาโกมายังบอกอีกว่าเขามั่นใจ 100% ว่าเขาเห็นเบียงก้านั้นทำความสะอาดปืนของเธอเมื่อคืนก่อนหน้านี้ ซึ่งการทำความสะอาดปืนนี้เธอจะต้องนำกระสุนทั้งหมดออกมาจากกระบอกปืนลูกซองก่อนนะคะ เธอจึงเริ่มทำความสะอาดปืนได้ แต่ตอนเช้าตอนที่เธอเก็บปืน ปืนกลับลั่น นั่นหมายความว่าจะต้องมีคนใดคนหนึ่งแอบบรรจุกระสุนปืนเข้าไปใหม่ในเช้าวันนั้นแน่ๆนอกจากนั้นเจ้าหน้าที่สืบสวนยังรู้สึกมีความกังวลและสงสัยกับความรวดเร็วที่แลรี่เนี่ยเร่งเร้าให้มีการเผาศพภรรยาของเขาอย่างรวดเร็ว หลังจากทำการชันสูตรพลิกศพอย่างเป็นทางการเสร็จจากเจ้าหน้าที่ของแซมเบีย ตอนนั้นตำรวจในแซมเบียเนี่ยต้องการทำการชันสูตรพลิกศพด้วยตัวเองค่ะ เพราะว่าแลรี่ปฏิเสธที่จะให้เจ้าหน้าที่จากสถานกงสุลสหรัฐมาทำการชันสูตรในตอนที่เจ้าหน้าที่แซมเบียโทรไปที่สถานกงสุลสหรัฐเพื่อแจ้งรายงานการเสียชีวิตของเบียงก้าเนี่ยและการที่แลรี่ยืนกรานให้เผาภรรยาของเขาทันที ซึ่งถือว่าเป็นวิธีการที่ไม่ค่อยเกิดขึ้นในประเทศแอฟริกานะคะ สถานกงสุลใหญ่จึงรู้สึกกังวลใจไม่สบายใจ ดังนั้นจึงรีบส่งเจ้าหน้าที่ให้รีบเร่งไปที่บ้านที่จัดงานศพ โดยมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยติดตามไปด้วย2นาย โดยเจ้าหน้าที่ของสถานกงสุลที่ถูกส่งตัวไปนั้น ได้ถ่ายรูปศพของเบียงก้าก่อนที่จะทำการเผาร่างของเธอ เจ้าหน้าที่ที่ไปถ่ายภาพนั้นเขาเป็นอดีตนาวิกโยธินค่ะ และเขาเคยเห็นบาดแผลจากกระสุนปืนมามากมาย เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านวิถีกระสุน และก็รอยแผลจากวิถีกระสุนนะคะ เมื่อดูแล้วเขาก็บอกว่านี่ดูไม่เหมือนบาดแผลที่เธอทำร้ายตัวเอง หมายถึงเธอทำปืนลั่นใส่ตัวเองเลย นอกจากนี้ FBI ยังทำการทดสอบวิถีกระสุนด้วยตัวเอง และสรุปว่าอาวุธดังกล่าวเนี่ยน่าจะอยู่ห่างออกไปประมาณ 1-3 ฟุต ในขณะที่เธอถูกยิงนะคะ ซึ่งระยะห่างขนาดนั้นทำให้เธอเนี่ยไม่สามารถที่จะเอื้อมมือไปสัมผัสโดนไกปืนไรเฟิลซึ่งมีขนาดใหญ่แล้วก็มีลำกล้องยาวได้ อันนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยดูแล้วมันเป็นไปไม่ได้เลยค่ะ และนอกจากนั้นแพทย์นิติเวชแห่งรัฐโคโลราโดยังได้ให้ความเห็นว่ามันเป็นเรื่องยากมากๆ หรือแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่เบียงก้ารูดอฟเนี่ยจะเอื้อมมือไปโดนไกปืนทำให้ปืนชนิดนี้ลั่นใส่ตัวเธอเอง แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าตกใจค่ะ หลังจากการสืบสวนสอบสวนของเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ทราบว่า แลรี่ได้เคยประกาศออกมาโต้งๆในที่สาธารณะที่มีคนอยู่จำนวนมากขณะที่เขากำลังโต้เถียงกับเธอผู้เป็นชู้รักของเขาว่าฉันฆ่าเมียของฉันเพื่อเธอ ตอนนั้นบาร์เทนเดอร์เนี่ยยืนอยู่ไม่ไกลจากเขานะคะ จึงได้ยินเต็มสองรูหูเลยทีเดียวค่ะ หลังจากการสืบสวนสอบสวนและการเก็บหลักฐาน ยาวนานต่อเนื่องมาเป็นเวลา 5 ปี นับจากวันที่เกิดเหตุในที่สุดหลักฐานและก็พยานหลายปากทำให้เจ้าหน้าที่รัฐบาลกลาง สรุปว่าแลรี่ฆ่าภรรยาของเขาเพื่อเอาเงินกรมธรรม์ประกันชีวิตหลายล้านดอลลาร์จาก 7 บริษัทประกันภัยที่ภรรยาของเขาเป็นคนทำไว้ และอีกเหตุจูงใจหนึ่งก็เพื่อสานต่อความสัมพันธ์รักกับลอรี่มิลลิลอนชู้รักของเขา ศาลได้ออกหมายจับลอเรนซ์ แลรี่ รูดอฟเมื่อวันที่ 22 ธันวาคมปี 2021 ค่ะ และเขาก็ได้ถูกตั้งข้อกล่าวหาเมื่อต้นเดือนมกราคมปี 2022 นะคะ ในรัฐโคโลราโด แลรี่ รูดอฟเนี่ยถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมในต่างประเทศและฉ้อโกงทางไปรษณีย์เขาปฏิเสธข้อกล่าวหานี้นะคะ แล้วก็บอกกับลูกๆของเขาว่า FBI นั้นเข้าใจผิดทั้งหมด และหลักฐานจะพิสูจน์ตัวของมันเอง ลูกๆเนี่ยตอนแรกก็เชื่อพ่อนะคะ และยืนยันที่จะยืนเคียงข้างผู้เป็นพ่อว่าพ่อของเขานั้นคือผู้บริสุทธิ์ การพิจารณาคดีซึ่งจัดขึ้นที่ศาลแขวงสหรัฐในเมืองเดนเวอร์นั้นรวมถึงคำให้การของแลรี่ รูดอฟเองก็อ้างว่าการเสียชีวิตของภรรยานั้นเป็นอุบัติเหตุ เขาบอกว่าผมไม่ได้ฆ่าภรรยาของผม ผมไม่สามารถฆ่าภรรยาของผมได้ ผมจะไม่ยอมฆ่าภรรยาของผม เขาย้ำคำพูดวนเวียนอยู่อย่างนั้น เพื่อให้คณะลูกขุนฟังแล้วก็เชื่อเขา ตอนนั้นลอรี่มิลลิลอนเนี่ยถูกเรียกตัวให้ไปเป็นพยานต่อหน้าคณะลูกขุนใหญ่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเธอแล้วก็แลรี่ และในอีก 6 สัปดาห์ต่อมาหลังจากที่เธอขึ้นให้การเป็นพยานเนี่ย เธอก็ถูกจับกุมในข้อหาขัดขวางกระบวนการยุติธรรม และสาบานเท็จขณะขึ้นให้การ และเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดภายหลังจากเกิดเหตุแล้วด้วย ทั้งคู่เนี่ยจึงถูกนำตัวขึ้นศาลร่วมกันในเดือนกรกฎาคมปี 2022 ค่ะ ผู้ช่วยอัยการสหรัฐบิชอปเกรเวลกล่าวต่อคณะลูกขุนระหว่างคำแถลงเปิดการพิจารณาคดีว่าแลรี่ รูดอฟสารภาพกับลอรี่ มิลลิลอนแฟนสาวที่คบหากันมายาวนานของเขาว่า ผมฆ่าภรรยาของตัวเองเพื่อคุณ ยังจำเรื่องที่ป้าอุ้มบอกไปก่อนหน้านั้นได้ไหมคะที่ว่าแลรี่เนี่ยประกาศออกมาโต้งๆจนบาร์เทนเดอร์เนี่ยได้ยินเรื่องที่เขาฆ่าภรรยาของเขานั้นเต็มสองรูหู ซึ่งเรื่องนี้ท้ายที่สุดแล้วคำพูดของแลรี่เองก็เป็นตัวกำหนดชะตากรรมของเขาเอง โดยเหตุการณ์ตอนนั้นเกิดขึ้นที่ร้านสเต็กแห่งหนึ่งในเมืองฟีนิกซ์ซึ่งร้านเนี้ยแลรี่แล้วก็ลอรี่มิลลิลอนเนี่ยกำลังรับประทานอาหารเย็น เสร็จแล้วก็ไปนั่งจิบเครื่องดื่มอยู่ที่เคาน์เตอร์บาร์ของบาร์เทนเดอร์นะคะ ตอนที่เขาไปทานอาหารด้วยกันนั้นเป็นปี 2020 ค่ะ ตอนนั้นบาร์เทนเดอร์ที่ชื่อว่าไบรอัน เลิฟเลสได้ยินข้อความดังกล่าว และต่อมาก็ได้ขึ้นให้การเป็นพยานเกี่ยวกับเหตุการณ์ในวันนั้นด้วย เขาบอกว่าแลรี่แล้วก็ลอรี่เนี่ยตอนนั้นกำลังทะเลาะวิวาทโต้เถียงกันอย่างรุนแรงเลยค่ะ คงจะกลุ่มๆด้วยกันทั้งคู่แล้วนะคะ ซึ่งทั้งคู่นั้นเป็นลูกค้าประจำของร้านดังกล่าวทำให้บาร์เทนเดอร์นั้นรู้จักแลรี่แล้วก็ลอรี่เป็นอย่างดี ปกติในร้านนั้นจะเปิดเสียงเพลง ซึ่งดังพอที่จะกลบเสียงถ้อยคำโต้เถียงของพวกเขาได้ ไม่ให้คนที่อยู่รอบข้างได้ยินชัดว่าพวกเขาโต้เถียงกันเรื่องอะไร แต่รู้ว่ากำลังโต้เถียงกันอยู่ แต่ก็จับใจความไม่ได้ในตอนแรกนะคะ ตอนนั้นบาร์เทนเดอร์ก็ไม่รู้ว่าพวกเขาโต้เถียงกันเรื่องอะไร แต่จู่ๆเสียงเพลงก็หยุดลงกระทันหันค่ะ ซึ่งเป็นระยะเวลาช่วงสั้นๆ ระหว่างจบเพลงหนึ่งและกำลังจะต่ออีกเพลงหนึ่ง มันเป็นช่วงรอยต่อระหว่างเพลงนะคะ มันจึงหยุดเงียบตรงช่วงนั้นพอดี และจังหวะนั้นเองที่แรลี่รูดอฟเนี่ยเขาก็ไม่ทันรู้ตัวไม่ทันตั้งตัวนะว่าเพลงจะจบตอนนี้แล้วก็จะขึ้นเพลงใหม่จะต้องมี dead air ทำให้เขาโพล่งออกมาในความเงียบตอนที่กำลังจะเปลี่ยนเพลงนั้นว่า ฉันฆ่าเมียหาของฉันเพื่อเธอ โดยเขาพูดขณะที่เขามีอารมณ์โกรธทำให้เสียงของเขานั้นดังพอสมควรค่ะ ตอนที่เขาพูดนั้นน่ะบาร์เทนเดอร์คิดว่าเขาตั้งใจเพื่อที่จะเอาชนะการโต้เถียงกับลอรี่ โดยคำพูดของเขานั้นเหมือนกับเขาบอกเธอว่าเธอยังต้องการอะไรจากเขาอีก เขาก็ฆ่าภรรยาของเขาเพื่อเธอแล้วไง อะไรประมาณนั้นนะคะ เขาจึงได้โพล่งคำนั้นออกมาว่า ฉันฆ่าเมียหาของฉันเพื่อเธอ จะไม่มีใครได้ยินเสียงของเขาเลย ถ้าเสียงเพลงไม่หยุดลงตรงนั้น และความจริงจากปากของเขาก็เป็นพยานหลักฐานมัดตัวเขาเอง และในวันที่ 1 สิงหาคมปี 2022 ในระหว่างการพิจารณาคดี อัยการก็ได้นำเสนอคำให้การของพยาน การทดสอบกระสุนปืนและภาพถ่ายจากที่เกิดเหตุ รวมถึงภาพร่างอันเปื้อนเลือดของเบียงก้ารูดอฟ จากหลักฐานทั้งหมดในที่สุดคณะลูกขุนก็ตัดสินให้แลรี่ รูดอฟมีความผิดฐานฆาตกรรมภรรยาของเขา เขาถูกตัดสินว่ามีความผิดในข้อหาฆาตกรรมพลเมืองสหรัฐในต่างประเทศ และข้อหาฉ้อโกงทางไปรษณีย์จากการเบิกเงินประกันชีวิตมูลค่ากว่า 4.8 ล้านดอลลาร์ หลังจากที่แลรี่ รูดอฟฆ่าภรรยาของเขา เขาเก็บทรัพย์สินมูลค่ารวม 14 ล้านเหรียญที่พวกเขาสร้างร่วมกันมาเป็นเวลานานถึง 34 ปี แม้ว่าครึ่งหนึ่งของทรัพย์สินจริงๆแล้วควรจะต้องตกเป็นมรดกของลูกๆของเบียงก้าแล้วก็แลรี่นะคะ ซึ่งลูกของทั้งคู่ก็มีเพียงแค่2คนคือจูเลียนแล้วก็อนาเบียงก้า แต่ว่าแลรี่นั้นกลับไม่แจกจ่ายมรดกนั้นให้กับลูกๆค่ะ เขาเก็บทรัพย์สินนั้นไว้เองทั้งหมด รวมถึงเงินประกันด้วย เมื่อเขาถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิตแล้ว คณะลูกขุนยังตัดสินให้ลอรี่มิลลิลอน คนรักที่คบหากันมายาวนานตั้งแต่ปี 2004 ของเขา มีความผิดฐานเป็นผู้สนับสนุนการฆาตกรรม ขัดขวางกระบวนการยุติธรรม และให้การเท็จต่อคณะลูกขุนใหญ่2กระทงต่อมาเมื่อวันที่ 23 มิถุนายน ปี 2023 ลอรี่ มิลลิลอน ก็ถูกตัดสินจำคุก 17 ปีค่ะ เมื่อกระทรวงยุติธรรมได้เปิดโปงแผนการฆาตกรรมของแลรี่ ลูดอฟ กระทรวงยุติธรรมก็ได้ยึดทรัพย์สินที่สืบทราบแน่ชัดว่าเป็นของเขาที่ยังคงเหลืออยู่เป็นจำนวนมากได้แก่ บ้านมูลค่าหลายล้านดอลลาร์ 2 หลัง รถหรู 2 คัน และเงินอีก 4.8 ล้านดอลลาร์ที่ยังอยู่ในบัญชีธนาคาร ผู้พิพากษาแห่งรัฐแอริโซนาได้สั่งให้แลรี่ ลูดอฟจ่ายเงินคืนกับลูกๆของเขาเป็นจำนวนเงินเกือบ 7 ล้านดอลลาร์ ซึ่งเป็นเงินที่เขาเก็บมาจากมรดกของแม่ที่เสียชีวิตไปแล้วนั้นคืนให้ลูกๆ รวมถึงดอกเบี้ยที่คาดว่าเขาจะต้องจ่ายอีกมากกว่า 3 ล้านเหรียญให้ลูกๆค่ะในขณะเดียวกันแลรี่ รูดอฟเนี่ยยังถูกสั่งให้จ่ายค่าปรับเป็นเงิน 2 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และชดใช้ค่าเสียหายแก่บริษัทประกันภัย 4.8 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่ไม่ใช่จ่ายเงินแล้วทุกอย่างจะจบนะคะ เขายังคงต้องรับโทษจำคุกตลอดชีวิตต่อไปอีกด้วย ในตอนแรกลูกๆของเบียงก้าแล้วก็แลรี่ยืนหยัดที่จะยืนเคียงข้างพ่อของพวกเขาถึงขนาดออกแถลงการณ์ครั้งหนึ่งว่าพ่อของเขาคือผู้บริสุทธิ์ แต่แล้วจูเลียนก็ได้เอ่ยปากในปี 2023 ว่าทัศนคติของเขานั้นเปลี่ยนไปหลังจากการพิจารณาคดีเริ่มต้นขึ้น เขาบอกว่าผมไม่สามารถยืนหยัดกับคำพูดคำกล่าวเดิมได้ เพราะนั่นเกิดขึ้นก่อนที่เราจะได้เห็นหลักฐานในการพิจารณาคดี เอาล่ะค่ะ คดีนี้ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ เสียหายย่อยยับกันไปเท่าไหร่ หากคนเราไม่รู้จักพอ ปล่อยให้กิเลสตัณหาครอบงำ แทนที่จะได้ใช้ชีวิตหรูหราและก็สุขสบายในยามแก่เฒ่า กลับเลือกที่จะเดินลงหุบเหว ก็ต้องรับกรรมกับสิ่งที่ก่อไปนะคะ สุดท้ายนี้ป้าอุ้มต้องขอขอบคุณมากๆสำหรับ FC ที่น่ารักของป้าอุ้มทุกๆท่านเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการรับชม การกดไลค์ การกด Subscribe และที่สำคัญที่สุด ขอบคุณมากๆเลยค่ะ นอกจากจะรับชมรับฟังแล้ว ยังกรุณาสละเวลาส่งคอมเมนต์มาทักทายมาพูดคุย มาเป็นกำลังใจดีๆให้กับป้าอุ้มด้วย และขอบคุณจริงๆสำหรับทุกๆการแชร์ของ FC ที่น่ารักของป้าอุ้มทุกๆท่านเลยนะคะ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณ แล้วก็สวัสดีค่ะ